ต่อให้เข้มแข็งแค่ไหน เมื่อถึงเวลาเสียใจ น้ำตาก็ไหลเป็น
เอาเลย
แหมเสร็จ
เสียงหูเลย แน่แน่เพราะแน่นอน เพราะแน่นอน
พี่แขคิดว่าคนนี้
เพี้ยนค่ะ
เพี้ยนชินว่า
ผมว่าเพราะ
วัดปะล่ะ
วัดกันไหม
ท้า
ผมกล้าอยู่แล้ว
ก็วัดไปเลยก็ได้
พี่แขว่าเพี้ยนชินว่าเพราะนะ ถ้าใครผิดไปจากที่พูด
เอางูพาดตัว
เอาเลยวัดกันไปเลย
คิดว่าน่าจะทั้งเต้นด้วยแล้วก็ร้องด้วยค่ะ เพราะค่ะ
ฉันนอนคอยคอยเขาก็ไม่มา ฉันนอนคอยคอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อายแสง นีออน